ชุดโปรลีกสีขาว whitegod White เนี่ยขาว God เนี่ยพระเจ้า รวมกันเป็นพระเจ้าขาว สองวันเท่านั้น ใส่ได้ทั้งชายและหญิง ทำไมสองวันเท่านั้นล่ะ เฮ้ย สวยนะเนี่ย หมายถึงพื้นหลังที่มีเงาแบบเนี้ยสวยนะเนี่ย มันดูแปลกตามีมิติดีนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ชุดใหม่ whitegod เข้ามาแล้วนะ เขาบอกว่ามันเป็นชุดเกี่ยวกับโปรลีกใช่ไหมครับ มันโปรลีกยังไงครับเนี่ย อ๋อ หรือว่ามันมีเขียนคำว่าโปรลีกตรงนี้เลยกลายเป็นชุดโปรลีก ไม่น่าจะใช่มั้ง ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมทีแล้วกันว่ามันเกี่ยวกับโปรลีกยังไงนะฮะ ก็มาในรูปแบบกิจกรรม สี่ โทเค็นนะครับ กิจกรรมแบบนี้ขอดูของรางวัลก่อนเลย ในตู้เนี่ยจะมีโทเค็นเป็นของรางวัลใหญ่สุด ส่วนของรางวัลรองเป็นชุดโปรลีก จริงๆชุดโปรลีกต้องเป็นของรางวัลใหญ่ไม่ใช่เหรอ แต่ส่วนใหญ่ตู้แบบนี้ชุดไม่ค่อยออกนะ ต้องเก็บโทเค็นเอาไปแลกนะครับ แม่ดูการดีไซน์ชุดแล้วผมนี่อยากจะเมาจริงๆ เดี๋ยวขอสุ่มก่อนละกัน เดี๋ยวสุ่มเสร็จจะมาคุยให้ฟังถึงการออกแบบชุดนี้นะฮะ
Okay.
ในส่วนของการสุ่มนะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้เลยนะ ก็คือกดไปตั้งนานแล้วเนี่ย ชุดไม่มาเลยนะครับ มาแต่โทเค็นครับ ซึ่งโทเค็นเนี่ยก็ยังคงใช้วิธีล็อกเหมือนเดิม ก็คือ สาม โทเค็นแรกเนี่ยออกง่ายมาก กดไม่กี่ทีก็ได้แล้ว แต่ไอโทเค็นที่สี่เนี่ยกว่าจะมาออกยากมากครับ กดสุ่มย่อยสุ่มย่อยอยู่หลายรอบเลย ซึ่งกว่าจะครบทั้งหมด สี่ โทเค็นเนี่ย ผมโดนไป สี่พันสองร้อยเก้าสิบหก เพชร หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ เรียกได้ว่าราคาสูงพอสมควรเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของการออกแบบชุดนี้กันนะครับ แหมผมอยากเมามากเลย คือทั้งชุดเนี่ยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นชุดย้อมแมวเลยก็ว่าได้ จะมีแค่ชิ้นเดียวที่ไม่ได้ย้อมก็คือหมวกนะครับ หมวกกับทรงผมเนี่ยผมพยายามหาเทียบและไม่เจอต้นแบบ คิดว่าน่าจะเป็นการออกแบบใหม่ขึ้นมานะฮะ มาดูชิ้นอื่นกันบ้างครับ ผ้าปิดปากเนี่ย อันนี้ย้อมเห็นเห็นเลย ต้นฉบับเนี่ยคืออันนี้ฮะ ผ้าปิดปากบูมาริโอเน็ตสีดำที่มาพร้อมกับไอชุดสีฟ้าอันนี้นะฮะก็เอาไปย้อมเป็นสีขาว อ่า กลายมาเป็นของใหม่ ส่วนเสื้อเนี่ย ต้นแบบมาจากเสื้อไอซุดครับ เมื่อก่อนฮิตอยู่พักหนึ่งนะ ช่วงประมาณ สอง ปีที่แล้ว ก็เอาไปย้อมสีใหม่ สีขาวกลายเป็นชุดโปลีกแบบนี้นะครับ ส่วนกางเกงเนี่ย ต้นฉบับผมว่าน่าจะมาจากตัวนี้ เกงต่ายดำ อ่า เห็นไหม คล้ายๆกันนะครับ มันจะมีไอ้เส้นข้างๆเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็เอาไปย้อมสีขาว ก็กลายเป็นกางเกงโปลีก ส่วนรองเท้าเนี่ย โอ้โห คิดว่าหลายคนเดาได้แน่นอน รองเท้าเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ต้นฉบับก็คือ Carbon Speed คู่นี้ครับ เนี่ย แล้วก็ไปย้อมสีนิดนึง นี่ครับ ดูตรงเท้าดีๆนะ เหมือนเป๊ะ ย้อมแมวทั้งชุดของจริงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ย้อมสี่ชิ้น ทำใหม่ชิ้นหนึ่ง กลายมาเป็นชุดโปรลีก สี่พัน เพชร ขอบคุณครับ อ่ะ ผมเปรียบเทียบให้ดูระหว่างชุดชายกับชุดหญิงนะครับ แอคท่ามังกรเท่ๆ โชว์ให้ดูด้วย คุณผู้ชมชอบชุดฝั่งไหนมากกว่าการคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราลงไปเล่นกัน
Okay.
ชุดโปรลีกใส่เล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ ชุดละพันกว่าบาทเนี่ย ใส่เล่นในเกมมันจะสวยเหมือนหน้าล็อบบี้หรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยจ้า วันนี้มาลุยกันในด่านทะเลทรายนะครับ เนื่องจากว่าเล่นเกาะสวรรค์กันมาหลายคลิปแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง คือจริงๆอะผมอะอยากเล่นแดนชำระบาปนะ แต่ว่าหาไม่เจอ จี เอ็ม น่าจะเอาออกไปแล้วนะครับ ลาก่อยนะแดนชำระบาปเพื่อนเลิฟ ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเจอกันชาติไหน เฮ้ย ข้างหน้า มีคน มีคนเปิดจุด ขอกำลังเสริมด่วน แม่ไม่ล่วงสักตัว วิ ระหว่างรอนี่ผมเปิดเรียกก่อนเลยนี่ ได้หมดอ่ะ ได้หมดซะสดตื้น หลายตัวตัวนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นกับพี่ ผมแค่ตัดตอดพี่กะยิงเอาตายเลยเหรอ ขอกำลังเสริมด่วนจักกี้ ข้างล่างมันเยอะเกิน วันนี้กดลง สองสี่ มานะครับ ผมว่าเดี๋ยวรอแจ็คกี้เปิดก่อน ระดับแชมป์อบต นี่ข้างล่าง ตรงนี้เลยนี่ หลังนี้ น่าจะประมาณสามตัวที่เห็น แจ็คกี้เปิดหน่อย เดี๋ยวซ้อนเลย ซ้อนแบบสวยๆเลย ยังไงครับ จังหวะนี้แจ็คกี้เปิดปุ๊บ ผมโดดซ้อนเลยนี่ เป็นไง นี่ถ้าไม่เดินมาตรงนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเขาขึ้นมา มาอยู่นานหรือยังเนี่ย ต้องรอตัวตึงเปิดนะ ระดับแชมป์อบต ข้างล่างยังมีนะ ยังไม่หมด อุ๊ย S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  N N ชื่ออหย่างวะ
Double kill.
S S S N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  S N N ไปโถมมัน ลวงไปสอง เหลือไม่เต็มตีแล้ว โหนสลิงเป็นสไปเดอร์แมนมาละจ้า อ่ะ จะชุบเพื่อนเหรอ ไอ้ดีตั้งประลัมพิธี ไม่ให้ชุบหรอกนะ ละลายไอวอลไป ลาก่อย เนลซูซี่โอ้
Triple kill.
ชื่อโคตรเท่เลยคนนี้ เนลซูซี่ หมดไหม น่าจะหมดแล้วเนาะ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ทะเลทรายเหลี่ยมมันเยอะ จะเล่นทีต้องพกปืนสลิงติดตัวไว้ตลอดเวลา อะ พบศัตรูแล้วเหรอ ไหนวะ นี่เหรอ หลังนี้เหรอ ไหนวะ ตาเอ๋ฮันแน่ เนียนแล้วนะแม็กซิม ทำอะไร เล่นอะไร ปืนพกเหรอ อืม อืม ยิงมา ยิงมา มา ยิงมา อืม อ้าว มีย่อเดี๋ยว เออ เอาเข้าไป นี่ เดี๋ยวโชว์แอคใส่เด็กก่อน ชุดโปรลีก นี่ แอคท่ามังกรด้วย โอ้โห โคตรเท่ แอคใส่เด็ก <laughs> สภาพ น้องก็มาคนเดียวจะไปแอคใส่เขาอีก เราต้องเล่นแบบว่าแอคแอคนิดนึงนะเพราะในชุดมันโปรลีกไงอ่าโปรลีกต้องแอคท่ามังกร เฮ้ยแจ็คกี้โดนใคร ข้างบน ล้มหนึ่ง ต้นมะพร้าวตัว ตรง airdrop ก็มีนะ ตัง ice wall เฮ้ยบ้านนั้นยังไม่หมดนะ ข้างหลังเข้า งานมาละ กลับก่อนถอยมาก่อน เดี๋ยวโดนล้อม เคลียร์บ้านนี้ก่อน อุ้ย เต็มที่เลยนี่ว่า เปิดก่อนได้ปูด ล้มสองครับน้อนๆมาอีกไหม ก็มาดิครับ ให้ตายเถอะเถอะเถอะ อีกอย่างว่าให้ตายเถอะเถอะเถอะ ตายรอบเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องตายเถอะเถอะเถอะ ยังมีอีกนะ แถวแถวเนี้ย นี่ไงน้อน น้อนทำอะไรน้องอะตอม น้องอะตอมไม่อยู่กับเพื่อนเลยเฮ้ย เพิ่งมาเหรอหืมเพิ่งมาเหรอหมดตี้นะนี่นี่แอคมังกรโชว์ไปอีกที โอ้โหเป็นไงโคตรหล่อโคตรเท่ โคตรอันตรายเอ้าลืมชุบแจ็คกี้ มัวแต่แอคสภาพคนชุบต้องคานมาหาคิดดูนานๆหมดตี้ทีต้องมีแอคหน่อยนั้นนอนๆเดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่ Free Fire Pro League สองพันยี่สิบสาม นะครับอันนี้คือชื่อเรียกแบบเต็มส่วนชื่อเรียกแบบย่อเนี่ยก็คือชุดย้อมแมว ย้อมหมดไม่สนชุดใคร ไหนขอไฮไลท์ เอ เค มังกรเท่ๆไปหนึ่งช็อต
Diamond. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal.
ว้าเป็นไงโคตรจะเท่นี่ปักธงแถมให้ด้วยอีกหนึ่งที จะได้สมกับธีมโปรลีก วันนี้เราเล่นเป็นชุดโปรลีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นให้เหมือนกับพวกนักแข่งนิดนึงอ่าตอนนี้นะครับผมส่งหน่วยสเกลไปข้างหน้าเนี่ยคนหนึ่งคอยไปโซนดูพื้นที่นะว่าปลอดภัยหรือเปล่าอ่าแล้วกองหนุนค่อยตามไป และสเกลผมไปยิงไข่ล่วงแล้วเนี่ยแม่เรียกอย่างวะ เฮ้ย ไอ้วอลใครอ่ะ อีกตีหนึ่ง ข้างล่างเลย โหและทำเลผม สวยจัด เราอยู่ขอบวงพอดีนะและไอ้ตีข้างล่างเขาต้องดันเข้ามาไงผมว่าเดี๋ยวบันเทิงแน่ แจ็คกี้เขาแอบมาตบใครก็ไม่รู้นะเนี่ยขึ้นมาอยู่บนนี้ตบล่วงและของตึมเลย เดี๋ยวรอดักตรงนี้ยาวๆเลย มุมนี้บอกเลยโคตรสุดหัวโผล่นั่นน่ะขอสักแปะได้ไหมเฮ้ยซ้าย ล้มหนึ่ง อุ้ย โอเลออนร้อยเมตร ตีเดียวกันปะเนี่ยซ้ายกับขวา ยิงหมดไม่สนตีใคร ผมว่าน่าจะคนละตี้นะเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนเอาเอดับมาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวหนักใจเลยมอวลิก sniper อะรู้จักบอ รู้จักบอ หัวเตก ล้มหนึ่งนะจ๊ะ มุมนี้บอกเลยว่าโคตรจะยิงฟรีอีสปอร์ตแล้วปืนผมมีอะไรลอยๆด้วยนะ ปืนมันบั๊กหรือมันอะไรเห็นเป็นสะเก็ดลอยๆ เฮ้ย หัวโผล่นะ <laughs> นั่งนั่งอยู่มีสะดุ้งกันบ้างแหละ ไปไหนไปไหนเหรอ นี่รู้จักเปล่าโปรลีกแอคตึงๆเอ๊ ของจริงเวลาแข่งมีมายืนแอคแบบนี้ไหมเนี่ย ผมว่าน่าจะล่วงนะ เฮ้ย ไปไหนสาว เข้าวงเหรอ เข้าวงเหรอ อ่ายิงสวนยิงสวนยิงสวนเหรอมาดิคนละนัดเอาเปล่าอุ้ยผู้เล่นที่คุณยิงลมมีอุปกรณ์ฟื้นตัวเขาไม่ที่ชุบนี่หว่า ยิงสวนเหรอมาดิคนละเม็ด ตุยไหม ยังวิ่งเหรอยังวิ่งเหรออุ๊ยวงเจ็บนะเนี่ยผมว่าไปก่อนดีฝ่าเอ้าเรียบร้อย มุมแบบนี้เข้ายากจัดๆเลยนะแล้วมีตี้ดักขอบวงเนี่ยเป็นผมผมก็ไม่น่าจะเข้าไหว ไอวอลต้องแบบเหลือจริงๆอ่ะเหลือสักยี่สิบสามสิบอันนะปูเข้ามาได้
Okay.
เดี๋ยวเปิด safe house ก่อน คลังเสบียงที่ซ่อนอยู่ หึ ใครอ่ะ ใครหรอ มาไงพ่อหนุ่ม นั่งแอบเหรอทางนี้ เกือบเนียนแล้วเอ้า แจ็คกี้ อุ้ย สองนัดไม่ล่วง ตีไหนอ่ะ คิดว่าคนเดียวสามคนนี่ว่า สวยแล้วแล้วมันล้มตรงนี้ด้วย ขึ้นที่สูงก่อน มือสไนป์มาต้องหามุมยิง เล็งอะไร เล็งอะไร อุ้ย ไม่ตาย ไม่ตายเฉย เอ๊ะ snipe ผมเป็นอะไรครับเนี่ยวันนี้ ไม่ตายได้ไง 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 เฮ้ย อะไรอะสองนัดไม่แตก มันเข้าสามร้อยกว่าเกินเลือดไปแล้วนะ แล้วนี่พัน <laughs> พันยงพันยาอะไรแถวนี้ฮะ นั่งเนียนเลยนะเราอ่ะ อ้าวยังไง ยังไงเฮ้ยอย่าเพิ่งชุบดิ โอ้กว่าจะยิงได้ สมาธินายนี่มันแน่วแน่จริงๆ วิ่งมาชุบเพื่อนไม่สนใครทั้งสิ้น เดี๋ยวชุบแจ็คกี้ก่อน อาศัยจังหวะชุลมุนจัดบัตรทองให้แจ็คกี้ก่อน สามสิบบาทรักษาทุกโรค ไม่ใช่สามสิบสิห้าร้อย ในเกมมันห้าร้อยนะบัตรทอง เฮ้ย ใครอะ มาไงอะพ่อหนุ่ม อ่า ไอวอลเหรอ ปิดข้างหน้า ไม่ปิดข้างหลังเหรอ ติดโลลาก่อย อีอย่างว่าอยู่ดีๆก็โผล่มา นี่ก่อนเข้าวงมันต้องแอคโชว์มังกรไปอีกหนึ่งที อ่า สี่พันเพชรเอาให้คุ้มอ่ะวันนี้ผมบอกเลย <laughs> แอคแล้วแอคอยู่แอคต่อ เปิดขายแค่สองวันด้วยนะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าสองวันสุดท้ายนะครับ ไม่ได้มีเขียนบอกว่าอนาคตจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในโลก freefire การตลาดล้วนๆ เฮ้ย ล้มดังตึง อืม เชื่อ เชื่อแล้วว่าล้มดังตึง อะไรอะไรเหรอวรนุชจัง <laughs> วรนุชจัง ชื่ออย่างฮาเลยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเล็งลอดหน้าต่างมา อุ๊ย พาเพื่อนมาด้วยดีกว่า อุ้ย เอาไว้โบลิก sniper เขาจะดวลกันแจ็คกี้ ขอเลยคนเนี้ย ขอหนึ่งหนึ่งหน่อย เอ้า แจ็คกี้ไปยิงใครอ่ะ อ๋อ ยิงวรนุช แจ็คกี้ยิงวรนุชใช่ไหมไม่ได้ยิงมือ snipe ใช่ป่ะ อ่า ขอดวลหน่อยครับ Nope. ศึกชิงแชมป์ sniper โปรลีก ยังไงฮะ ใครจะเป็นที่หนึ่ง โปรลีกที่ราบสูง เอดับเจอบาเลตฮะ จังหวะนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะไก่ ใครจะแมว ปล่อยมานะแจ็คกี้ ขอวัดเชิงหน่อย
Nope.
เขาไม่ดวลเว้ย เขาดัน ดันมาดิ
Nope.
วิ เลยระเบิดซะด้วย ซ้ายเพื่อน
ไป
แหมรู้ซะด้วยนะ มาดิ บาเลตอะเอาเปล่า
Nope.
บาเลตอะเอาเปล่าวิ วิญญาณกระสือถอยแป๊บ อาติดโล่นะ ยังไง ลาก่อย มีที่ชุบนี่หว่า อ่า ยังไงนาย เราให้โอกาสชุบมาดวลกันอีกทีหนึ่ง เรายืนแอครอแล้วกัน เอาให้คุ้มมาวันเนี้ยพันกว่าบาท แอคทั้งเกม อ้าว แล้วทำไมไม่ชุบอ่ะเพื่อน ชุบมาดวลกัน อีกรอบนึงมา บาเลต ดวลเอดับมา อ่ะ ไม่ชุบด้วย อืม ยังไงนะคนนี้ อืม ไป ไปเกิดซะปะ มีที่ชุบแต่ไม่กด น่าจะมอบแล้วนะ ก็ย่อเย็นนะครับ อ่า มันเป็นชุดโปรลีก็เลยแอคแอคนิดนึง แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยแอคหรอกนะ ไม่ค่อยมีเวลากด บางทีแอคแอคอยู่ล่วงก็บ่อยนะฮะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ชุด Free Fire Pro League สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนตัวผมว่าชุดมันก็เป็นธรรมดาย้อมแมวทั่วไป แต่ราคาแอบแรงไปนิดนึงนะครับ ใครจะสุ่มก็ตัดสินใจดูดีๆก่อนละกันนะฮะ